โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรุนในช่องของบังนูรูนโนหนึ่งกันอีกเช่นเคยต้นครับกับหน้าเกมยากุซ่าของค่าย PG กันอีกแล้วเพื่อนๆครับแล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับทุกคนครับมา เช้าเช้าเวลา 10:44 นาที เมื่อคืนยูฟ้าหวานเจี๊ยบ4ตัวเน้นๆไอ้เพื่อนมายังไงก็ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มากันด้วยลิเวอร์ บาซ่า อินเตอร์ แล้วก็อีกคู่หนึ่งอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ กินเต็มหมดเลย4ตัวหวานเจี๊ยบ <laughs> มาเพื่อนครับมาจัดยากุซ่ากันหน่อยเพื่อนๆครับลงมาที่ bet 50ไปสัก30รอบแบบเทอร์โบไปครับเช้านี้เราบอกเลยว่าเราอารมณ์ดีเป็นพิเศษ <laughs> เดี๋ยวระหว่างนี้ให้ดูแนวทางนิดนึงครับเพื่อนๆครับนี่เป็นแนวทางกลุ่ม Lucky Time เป็นกลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตกแต่ก็ต้องบอกไม่ได้ช่วยแตก 100% เพื่อนครับแต่ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะใครเล่นเกมไหนแตกเราไปตามใครเล่นเกมไหนไม่แตกเราก็ไม่ต้องเข้าไปเล่นตามเพื่อนครับบรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้เกมวัวมีเต็มจอมาแล้วนะจ๊ะโอเคมา อุ้ย เข้าฟรีก่อนเลยไอ้เพื่อน <laughs>
やるしかねえ。
แล้วว่า มาดูว่าดวงดีมันจะดวงดีสุดหรือเปล่าเพื่อนๆครับ ตื่นเช้ามาดูในบัญชี 64,000 โอ้โห4ตัวหวานเจี๊ยบ อันในกล้องฟรี ไอ้เพื่อน อาลามะ ของฟรีเบท50จ่ายมา67บาท
見事だ。
เป็นเกมที่บางเล่นไม่แตกเลย เป็นเกมที่แตกยากสุดๆเลยนะบางว่านะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แตกคือมันแตกโหดเกินแต่ถ้าไม่แตกนี่เกลือน่าเกลียดอ่ะ นะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ นั่น อุ้ย ปาง ดูลายนอกดิ นั่น ลายนอกดอกเดียว500กว่า เข้าฟรีจ่าย20กว่าบาท สวย คูณ10กว่า มี something ไหมเพื่อน เฮ้ยไม่ดังไหมวะโหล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 โอเคแต่ไม่วิ่งอยู่นะ เหมือนวันก่อนล่ะ ภาคอยู่พูดอยู่คนเดียวแต่หลุมไม่ดัง scatter 4ตัวเพื่อนครับ
ああ、覚悟はできてるか。
หมานมา วาย2ตัว โอ้โห สวย เฮ้ยคูณเยอะคูณเริ่มเยอะคูณเริ่มเยอะ เฮ้ยหน้ากาก สวย โอ้ยคูณอย่างแน่นว่ะเพื่อนครับ คูณอย่างแน่นว่ะ จะมีดอกใหญ่ไหมล่ะ คูณขนาดนี้ เบาๆ37เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เพื่อนขอดอกเต็มจอมาหน่อยอุ้ยหน้ากากมีไหมหน้ากาก อึ๊บ อู้ยังไงดอกนี้ปาก ต่อเนื่องด้วยนะอู้ ปับปาก แตกยากเลยไอ้เพื่อนแตกยากเลยไอ้เพื่อนคนมันดวงดีไอ้เพื่อนยังไงปาก ยาวไปยาวไปยาวไป
俺にかなうわけがない。
ของฟรีไม่จ่ายใช่ไหมไม่เป็นไรว่ะ
俺の刀には
ปับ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 อ่าน
情けはない。
แบบนี้ได้เลิกเร็วอ่ะเพื่อนครับถ้าแบบนี้บอกเลยได้เลิกเร็วแล้ว โอ้โห super combo เพื่อนไม่เคยเจอกับเกมนี้ว่ะ โอ้โห มาอีก ยังไม่จบด้วยว่ะต่อเนื่องไหม
雑魚が俺に勝てると思うな。
โอ้โห ตัวคูณแน่นพร้อมลายเต็มจอแบบนั้นเพื่อนครับแล้ววายเชื่อไม่สวยด้วยเนาะ โอ้ดอกหน้ากากแบบเต็มจอเลยอ่ะ สมมุติสุดท้าย เพื่อนครับ โอเค5 นาทีว่ะ5นาทีว่ะครับเพื่อนๆครับ
素晴らしい結果だ。
เราปาทุนมา 10,000 กำไรมา 17,000 ถ้าอย่างนั้นเรายังได้อีก1ไม้เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป <laughs> ขึ้นมาที่เบสจัก80ไปขอ10รอบเพื่อนๆครับแล้วเดี๋ยวซื้ออีก1ไม้นะเอากำไรส่วนเกินที่ได้มาซื้อ โอ้โหเอาเรื่องจัดเลย super combo ดอกนั้น ไม่เคยเจอสำหรับเกมนี้เลยเพื่อนครับนะ แล้วคือเราซื้อแบบ bet แค่50ไง มา1ไม้ ไปดูกัน
ああ、
จบไม้นี้เลิกไหมครับ
覚悟はできてるか。
ยังไง มีโอกาสที่จะว่าวสูงนะ อุ้ยมีอะไรเต็มเลย กี่ตัว6ตัววาย2ตัวว่ะแบบนี้นั่นแหละแล้ว นั่นแหละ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  สวย ตัวคุณกำลังเดินทาง เพื่อนขอแบบ super combo อีกหนึ่งชุดเลย โอ้โห มีไหมข้างบนตรงนี้มีไหม มีฝั่งนี้โอเค เบาๆ โอ้โหลายตรงนี้ไม่มีต่อว่ะ แถมหน่อยเพื่อน แถมมาหน่อย วายสองตัวละเอาตัวเดียวว่ะ โอ้ สุดท้าย จบโอเค
見事だ。
ไม่เป็นไรนะครับไม้นี้เรารู้แล้วว่ามันจะเกลือนะเพราะเมื่อกี้มันจ่ายมาสุดจัดหลัดบอกกันแล้วเพื่อนๆครับ
よくやった。
โอ้โหเปิดหัวเมื่อคืน4ตัวเน้นๆวันนี้เปิดหัวสวยๆแล้วกำไรกับเกมที่เราไม่เคยแตกเลย <laughs> โอเคเพื่อนครับคลิปนี้ก็7นาทีกว่าๆเกือบ8นาทีขออนุญาตเลิกเร็วย้ายเกม FC บอกเลยว่าถ้าแตกแล้วไอ้ย้ายเกมไปทำคลิปใหม่เกมอื่นเอาดีกว่าเล่นต่อเดี๋ยวพาคลิปยาวแล้วเปลือๆหมดด้วยใช่ไหมโอเคเพื่อนครับก็ขอบคุณที่เตือนสติกันมาตลอดบางก็ฟังทุกคนอยู่แล้วเพื่อนครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้บังกันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ช่อง Early Switzerland X4 เพื่อนครับเดี๋ยวจะไปเกมไหนรอติดตามชมได้เลยจ้า